ขนมอร่อยมาอีกแล้วค่ะ ขนมนี้ใช้แค่แอปเปิ้ล 3 ลูกนะคะ แอปเปิ้ล 3 ลูกก็สามารถทำขนมขึ้นฟูหน้าแตกเนื้อนุ่มแบบนี้ได้อร่อยมากเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
อ่างผสมมา1ใบค่ะ หลังจากเตรียมอ่างผสมเสร็จแล้ว เตรียมแป้งเค้ก แป้งเค้กนี่เตรียมมา 180 กรัม แต่ถ้าเกิดใช้ช้อนกินข้าวเป็นไม่ตวงนะคะ ก็ทั้งหมด 18 ช้อนนะคะ อันนี้ทำได้2วิธีนะคะ ใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ ต่อไปเกลือป่นใส่ลงไป 1/4 ช้อนชา ส่วนผสมต่อไปผงฟู ผงฟูนี่ใส่ลงไป1ช้อนชา ต่อไปนมผง 1ช้อน แต่ถ้าเกิดชั่งก็5กรัม หรือถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ที่เราใส่เพื่อต้องการให้เนื้อขนมมันหอมมากขึ้น หรือว่าเพิ่มคุณค่าทางอาหารมากขึ้น ใครไม่มีนมผงไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้ให้เข้ากระจายทั่วถึงกันก่อนนะคะ กระจายทั่วถึงแบบนี้ค่ะ ต่อไปเตรียมที่ร่อนแป้งมานะคะ ถ้าใครไม่มีที่ร่อนแป้งแบบนี้ ใช้กระชอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะใช้อะไรนะคะ เสร็จแล้วเราจะร่อนแป้งที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เหตุผลที่เราร่อนแป้งเพื่อที่ต้องการให้เนื้อแป้งฟูนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนมผงเกลือแล้วก็ผงฟูกระจายโดยทั่วถึงนะคะ เราจึงร่อนแป้ง1ครั้งนะคะ เนื้อขนมจะได้ฟูนุ่มเบา
ต่อไปนะคะ เตรียมกะทิมาค่ะ กะทินี่เตรียมมา 150 ml นะคะ แต่ถ้าเกิดใช้ช้อนแบบไม่ตวงก็ทั้งหมด 18 ช้อนนะคะ
ต่อไปใส่สีผสมอาหารลงไปสีส้มนะคะ ใส่ลงไป 4-5 หยดนะคะ เสร็จแล้วคนค่ะ คนส่วนผสม อันนี้ของเรามันส้มอมเหลืองนะคะ ออกสีเหลืองๆ หรือใครจะใส่สีเหลืองก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ เตรียมแอ้ปเปิ้ลมา3ลูกนะคะ แอ้ปเปิ้ลล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ถ้าเกิดชั่งก็180 กรัม ถ้าเกิดไม่ชั่งก็3ลูก เตรียมเครื่องปั่นมานะคะ หลังจากได้เครื่องปั่นมาแล้วใส่แอ้ปเปิ้ลลงไปค่ะ แล้วกะทิที่เราผสมสีเอาไว้ใส่กะทิลงไปนะคะ ชามผสมของเรานะคะ ที่เราผสมแป้งเอาไว้นะคะ ที่มีแป้งมีผงฟูนะคะ ต่อไปนะคะ เอายีสต์มาใส่ค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ 1ช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ยีสต์ลงไป1ช้อนค่ะ พอใส่ไป1ช้อนแล้ว แล้วก็เพิ่มอีกครึ่งช้อน เท่ากับใส่ไปทั้งหมด1ช้อนครึ่งนะคะ ต่อไปน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เตรียมมา 120 กรัม แล้วเกิดใช้ช้อนแบบไม่ตวงก็ทั้งหมด 12 ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย อันนี้แล้วแต่จะทำสูตรไหนคะ ชั่งก็ได้ ใช้ช้อนก็ได้แล้วแต่ค่ะ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมต่างๆนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ยีสต์ น้ำตาล แป้ง คลุกเคล้าให้กระจายทั่วๆกันค่ะ ต่อไปเอาแอ้ปเปิ้ลที่เราปั่นนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนส่วนผสมเนื้อแป้งเนียนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเนื้อแป้งไม่เนียน คนเนื้อแป้งไม่เนียน ขนมออกมา มันจะเป็นเม็ดๆนะคะ เนื้อขนมจะไม่เนียนนะคะ เพราะฉะนั้นคนให้แป้งเนียนแบบนี้ค่ะ หลังจากคนแป้งเนียนเสร็จแล้วพักแป้งไว้นะคะ ช่วงที่เราหมักแป้งนะคะ หาถุงมาครอบไว้นะคะ ถึงถ้าไม่ใช้ถุงครอบอาจจะใช้ฝาหม้อก็ได้ แต่ถ้าถุงแบบนี้นะคะ มันจะมัดได้ดี อากาศฟองอากาศจะไม่ออกไปไหน ขนมจะขึ้นเร็วนะคะ มัดไว้ค่ะ หมักไว้1ชั่วโมง แป้งเอาไว้ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาเปิดถุงดูค่ะ เปิดถุงดูนะคะ แป้งเราจะขึ้นฟูลักษณะแบบนี้ค่ะ ขึ้นฟูแบบนี้เนื้อจะเป็นรูๆแบบนี้นะคะ เราคนส่วนผสมแป้งให้เนื้อเนียนก่อนนะคะ ถ้าเรานึ่งแบบนี้ไม่ได้ ถ้านึ่งแบบนี้แล้วเนื้อขนมมันจะเป็นรูๆนะคะ เนื้อขนมจะไม่เนียน นี่เราไล่ฟองอากาศออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนก่อนนะคะ ไม่ให้แป้งเป็นรู ให้แป้งเนื้อเนียน อันนี้คนเบาๆนะคะ อย่าคนแรง อันนี้เราคนแป้งเนื้อเนียนอย่างนี้เสร็จแล้ว เตรียมพิมพ์มาค่ะ พิมพ์นะคะ ใช้พิมพ์อลูมิเนียม เสร็จแล้วมีกระทงกระดาษรองแบบนี้ เสร็จแล้วตักขนมนะคะ ตักขนมใส่ประมาณ3/4พิมพ์ ของเรานี่พิมพ์เราไม่ใหญ่มากนะคะ ใส่แค่2ช้อนของเราจะพอดี ใส่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเอาน้ำตั้งครึ่งลังถึงแบบนี้เลย ใช้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ ใช้ไฟแรง เอาขนมมานึ่งค่ะ เวลานึ่งเนี่ยใช้ไฟแรงนะคะ ปิดฝา ใช้เวลานึ่ง 12 ถึง 15 นาที ถ้าใครกระทงใหญ่ก็ 15 นาที ถ้าใครกระทงเล็กก็ประมาณ 12 นาทีนะคะ ตอนนี้เรานึ่งมาครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เปิดดูค่ะ ว้าว ขนมเราแตกหน้าสวยมากเลยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็นึ่งต่อไปกว่าจะหมดค่ะ ขนมนะคะ พอเอาออกจากเตานึ่งแล้ว เรารีบออกจากพิมพ์นะคะ ถ้าเราไม่ออกจากพิมพ์เราคาพิมพ์ไว้ตรงก้นมันจะแฉะได้นะคะ เราออกจากพิมพ์แบบนี้ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากขนมเราเย็นแล้วเราก็จัดใส่จานนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำเค้กแอ้ปเปิ้ลของเราลองไปทำดูนะคะ วิธีการนึ่งจะมี2แบบ ถ้าเราไม่ต้องการให้หน้าขนมแตกเราก็ใช้ไฟอ่อน แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้หน้าขนมแตกก็ใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้อยู่ที่การนึ่งค่ะ จะนึ่งแบบไหนก็ได้ ต้องการหน้าแตกหรือไม่แตกให้เลือกเอานะคะ